สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้เข้าป่านานแล้ว ต้นไม้รู้สึกว่ามันเปลี่ยนสีหมดแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้กำลังเข้าช่วงหน้าหนาว แล้วช่วงนี้เขากำลังจะเป็นช่วงล่าสัตว์ยายเพ็ญเอาเสื้อมาด้วย เพราะว่านักล่าสัตว์เขาจะได้มองเห็นเรานะคะ เวลาล่าเนี่ยเขาล่าสัตว์ใหญ่แล้วก็ใช้ปืนยิง ฟังน่ากลัว แต่ก็น่ากลัวค่ะ หนาว หนาว หนาวมากเลย โอ้ย ไอ้เป็นต้องใส่เสื้ออันนี้ เขาจะมองเห็นเราง่าย <laughs> มันเป็น reflex โห ไม่ได้เข้าป่านานแล้ว <laughs> คนอื่นเขาเก็บเห็ดกันโครมโครม กล้องมันง่วง ก็ไม่รู้ว่ามันมียุงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าไม่ได้เข้าป่าตั้งนาน แต่เอายากันยุงมาด้วย กันยุงกันแมลง มันจะตอมเข้าหู มันจะกัด เปิดตรงไหนมันกัดตรงนั้นเลยค่ะ หน้าตา มือเปิดแค่นี้มันก็มากัดมือ <laughs> ทาไว้ ยุงมันไม่ชอบ แล้วก็แมลงอื่นๆมันก็ไม่ชอบ กันได้ค่ะ แล้วก็ที่มัด เพราะว่ามันวิ่งเข้าหู แล้วผมก็ต้องมัดขึ้นค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ากันเห็บ ถ้าผมยาว เห็บที่อยู่ในในป่ามันเกาะง่ายค่ะ มัดขึ้นเก็บผม ใส่หมวกเข้าไป แล้วอันนี้ก็ กันแมลงบินเข้าหูค่ะ และมันทำให้หูอุ่นด้วยนะคะเวลาเข้าป่า เพราะว่าช่วงนี้มันหนาว เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ ไปลุยด้วยกันค่ะ